จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดงานนัดพบแรงงาน JOBFAIR@AYUTTAYA 2022 เปิดรับสมัครกว่า 1,300 อัตรา นายไพรัตน์ เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดกิจกรรมนัดพบแรงงานใหญ่ภายใต้ชื่องาน JOBFAIR@AYUTTAYA 2022 ที่บริเวณลานหน้าเดอะฮอลล์ชั้น 2 ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาดศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค และประชาชนผู้สนใจ ทยอยเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง สำหรับงาน JOBFAIR@AYUTTAYA 2022 จัดขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งลดปัญหาการว่างงาน เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครงานและนายจ้างสถานประกอบการ ในการพิจารณาคัดเลือกผู้สมัครงานโดยตรง โดยมีนายจ้างสถานประกอบการเข้าร่วมจำนวน 27 บริษัท และมีตำแหน่งงานว่างที่เปิดรับสมัครจำนวน 1,300 อัตรา